วิธีการใช้งาน เมมบูท ซี บี นะครับ ก็คือเมมโกงเกม ของเครื่องเกม PS2 นะครับ ก็คือเมมที่ผมทำตัวนี้นะครับ ลงโปรแกรมโกงเกมไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ มี สาม ตัวเวอร์ชันก็คือ Code Breaker Cheat Code แล้วก็ Game Shark แต่ Game Shark เนี่ยจะไม่รองรับกับ PS2 บางเครื่องนะครับ บางเครื่องไม่รองรับนะครับ ก็เพียงขั้นตอนแรกก็คือเสียบ ตัวเมม ซี บี ลงไปเลยครับ ที่ช่อง Save PS2 นะครับ ช่องที่หนึ่ง และทำการเปิดเครื่องได้เลยครับ เมื่อขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ เมนูต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ ถ้าไม่รู้วิธีเปลี่ยนสอบถามได้ครับ เมื่อถึงข้างหน้านี้แล้วให้กดปุ่มกากบาทเข้าไปที่หน้าเบราว์เซอร์นะครับ จะเห็นรูปเมมที่โชว์ก็คือที่เราเสียบ ถ้าไม่เสียบ หรือเสียบไม่ดี เมมตรงนี้จะไม่โชว์นะครับ ผมดึงออกให้ดู เห็นไหมครับ มันจะไม่โชว์ นะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วจะโชว์นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือกดปุ่มกากบาทเข้าไปอีกทีหนึ่ง ที่เหลือไม่ต้องสนใจครับ กดวงกลมออกได้เลยครับ กดวงกลมออกไปได้เลยนะครับ รอจนกว่าจอดำมืดครับ เห็นไหมครับ เมื่อเข้าหน้าโปรแกรมแล้วเมื่อเข้าหน้าเมนูเบราว์เซอร์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราเลือกเลยครับว่าจะใช้สูตรโกงของโปรแกรมอะไร ซึ่งอันนี้ก็คือ Code Breaker Code Breaker ก็คือโปรแกรม ซี บี ที่เราใช้กันมาตรฐานทั่วๆไป ส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับ ซึ่งโค้ดหาสูตรได้ตามเว็บทั่วๆไป ส่วน Game Shark เนี่ย ที่เป็นรูปปลาฉลาม น้อยมาก น้อยคนที่จะใช้กัน โค้ดก็มีน้อย แล้วก็ไม่ค่อยมีคนใช้ด้วย และที่สำคัญคือไม่ได้รองรับกับ PS2 บางเครื่องนะครับ อาจจะเล่นไม่ได้ อาจจะใช้ไม่ได้ อาจเปิดเข้าโปรแกรมแล้ว มันไม่เข้านะครับ อันนี้ ต้องไป test เอาเอง ส่วน cheat code เนี่ย ผมใส่ไปสามเวอร์ชันให้ก็คือเป็นระบบ PAL ดูที่ตัวเกมครับ เกมเราเป็นระบบ PAL หรือ เอ็น ที เอส ซี ก็คือ ยู เอส เอ นั่นเองนะครับ ยู เอส เอ คือของระบบ เอ็น ที เอส ซี แล้วก็ของ Japan ก็คือเกมญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะแยกโซนไว้แล้วนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันมีโค้ดของเกมญี่ปุ่นด้วย ซึ่งใน Code Breaker เนี่ยไม่มีน้อยครับที่จะมีเกมของญี่ปุ่น แต่เนี้ยเขาจะมีแยกให้อ่างั้นเดี๋ยวผมจะลอง cheat code เอ่อลองตัว Code Breaker ให้ดูนะครับ ก็คือกดกากบาทเข้าไปเลยครับ Code Breaker นะครับ ฝาปิดแผ่นต้องปิดนะครับ อย่าเปิดนะ ถ้าเป็นรุ่นบาง ถ้าเปิดฝาค้างไว้ มันจะไม่เข้าโปรแกรมนะครับ ต้องปิดฝาเอาไว้นะครับ แล้วอย่าไปเสียบแฟลชไดรฟ์อะไรเลยทั้งสิ้นในช่อง ยู เอส บี นะครับ เพราะเราจะเล่นจากแผ่นนะ เป็นโปรแกรมสำหรับเล่นจากแผ่นนะครับ ตัว Code Breaker ปกติถ้าเอาจากแผ่นมาใส่กันทั่วๆไปจำนวนเกมที่เป็นโค้ดเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น เอ๊ะ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อันนี้ผมใส่เพิ่มเติมให้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เพิ่มเติมมากกว่าแผ่นทั่วๆไป ที่เขาขายกันอยู่นะครับอ่าผมจะมาลองเกมให้ดูนะครับ เกมหนึ่ง ซึ่งแผ่นที่ผมมีก็คือเกม Capcom วี เอส เอส เอ็น เค สอง นะครับ อันนี้เป็นแผ่น write ครับ ก็ผม write เอง ก็กดเข้าไปเลยครับ ผมก็จะเลือกนะครับ Capcom ก็ตัว C นะครับ อ่า อ่า อันนี้นะครับ Capcom วิธีการใช้งานตัวของโปรแกรมต้องไปศึกษาเอานะครับ ตามเว็บ YouTube ทั่วๆไปก็มี หรือคนเคยใช้ Code Breaker จากแผ่นแล้วเนี่ย ก็วิธีการเดียวกันเพิ่มโค้ด ลบโค้ด ใส่โค้ดเพิ่ม จะใช้โค้ดยังไงเหมือนกันหมดเลยครับ อ่า งั้นผมสอนคร่าวๆให้ตรงนี้ก็ได้ ก็เลือก Capcom อันนี้คือผมจะลองเกมนี้นะ ผมก็กด Capcom แล้วก็ดันขวาไปทีหนึ่ง เราก็เลือกสูตร Enable Code ตัวนี้ต้องเปิดทุกครั้งเมื่อเราจะใช้โค้ดนะครับ ถ้าไม่เปิดโค้ดไม่สำเร็จ คือโค้ดไม่มีผลนะครับ อ่ะ กดได้เลยครับ อันนี้ใช้ก่อน อ่า ผมเอาเลือดไม่ลดนะครับ ปลดล็อกว่ากันไป อ่า เอาคร่าวๆเอาที่เห็นผลนะครับ เพราะอันอื่นผมก็ไม่รู้อะไร แนะนำอย่าใส่เยอะนะครับ โค้ดใส่เยอะมากๆ บางทีมันก็บั๊ก มันก็ค้างครับ เลือกเฉพาะที่เราอยากใช้จริงๆนะครับ อ่า ผมเอาหลักๆเลยคือเลือดไม่ลดแล้วกันนะครับ แล้วก็ปลดล็อกอากุม่านะครับ เมื่อเราเลือกอย่างนี้ได้เสร็จโดยการกดปุ่มกากบาทนะครับเนี่ยมันจะมีแสงสีเหลืองขึ้นนะครับ เมื่อเลือกแล้วกดปุ่ม start นะครับ จะกลับมาหน้าจอแรก เลือกไปทางซ้ายครับนี่ครับ กดไปทางซ้ายนี่นะครับ แล้วกดกากบาท อ่า อย่าเพิ่งกดครับ แนะนำว่าใส่แผ่นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่แผ่นก่อน จริงๆ พอใส่แผ่นแล้วกดปุ่มกากบาทครับ จริงๆใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับเพราะเขาจะบอกให้เราใส่แผ่นหรือใส่ก่อนแบบนี้ก็ได้ครับแต่ผมใส่ก่อนนะแล้วกดปุ่มกากบาทอีกทีหนึ่ง หลักๆคือผมใส่เลือดไม่ลดนะแล้วเดี๋ยวผมลองเทสให้ดูว่าโค้ดติดไหม
All right. Capcom versus S N K two. Keep rocking, baby. This is, this is the first dream event. Great! I knew that groove was in your Millionaire Fighting two thousand one. What an incredible cast of oh man, are you ready for this? This tournament is held under the free range. Keep rocking, baby. かかってきな。 Live and let die. Fight!
อ่ะผมให้มันชกนะครับเพื่อดูว่าลดเลือดจะลดไหมดูที่แสบสีเหลืองครับต้องไม่ลดนะครับเพราะเราใส่โค้ดเลือดไม่ลด
Feel the calm before the storm as the round begins.
สังเกตไหมครับว่าเลือดผมไม่ลดเลยนะ เพราะแสดงว่าโค้ดใช้งานได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เลือดผมไม่มีเสียเลยนะอ่า
Live and let die. Fight! Wow, they came out with a sneaky surprise attack at the start of the round. A beautiful example in the art of the combination attack.
Some may say that it was luck that helped this team.
โอเค อ่าเดี๋ยวผมลองดูอีกโปรแกรมหนึ่งให้นะ ครับ
That doesn't matter to me, because the bottom line is.
เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนการบูต กด X เข้าไปเลยครับ แล้วก็กด X อีกทีหนึ่ง โชว์ไฟล์แล้วกดวงกลมถอยหลังกลับได้เลยครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เราเลือกโปรแกรมผมมีแผ่นเป็นลาบาซาร่า สองฮีโร่นะครับ อันนี้บาซาร่าสองฮีโร่ ซึ่ง ผมคาดว่า Code Breaker ไม่น่าจะมีเกมนี้นะเพราะเพราะว่ามันเป็นเกมญี่ปุ่นนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะใช้ cheat code ที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือหน้าโปรแกรม cheat code ครับ มาหากัน ซึ่งเกมบาซาร่ามันเป็นชื่อที่เราเรียก แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ชื่อบาซาร่าในภาษาญี่ปุ่น มันชื่อเซนเซนเซนอะไรสักอย่างนี่แหละน่าจะเป็นตัว S นะครับ เดี๋ยวผมหาตัว S ก่อน S E อ่ะ อ่านี่ครับเซนโคคุนี่นะครับบาซาร่าสองภาคแรกภาคสองแล้วก็ฮีโร่นะครับไอตัวโค้ดใช้งานได้ไม่ได้นี่ ผม confirm ไม่ได้นะ ต้องไปลองใช้กันเองเพราะว่าโค้ดมันเป็นอะไรที่โปรแกรมเขาลงไว้อยู่แล้ว บางทีโค้ดมันอาจใช้ไม่ได้ก็มี หรือ โซนเกมกับตัวเกมมันคนละโซน หรือมันไม่เข้ากันก็มีนะครับอ่า ไม่ได้บอกว่าทุกโค้ดต้องใช้งานได้หมดทุกเกมไม่ใช่นะครับอ่า อันนี้เป็นเกมญี่ปุ่นสังเกตนะครับ เจ เอ พี ย่อมาจากญี่ปุ่นอยู่แล้ว นะครับอ่าเหมือนเดิมครับ เข้ามาที่ cheat code เลือกที่เกมนี้ กดกากบาทครับ อ่าเพื่อเข้าจะไปเลือก ต้องกด Master Code ด้วยนะครับ คล้ายๆ Code Breaker เลยครับ ไม่กด ใช้โค้ดไม่ได้นะครับ กดเลยนะครับ Master Code กดกากบาทใช้เลยครับอ่าขึ้นแถบสีเหลืองแล้วเห็นไหมครับ มันจะแจ้งแล้ว มีหนึ่งอันแล้วครับที่เราใช้อ่าผมเลือกเลือดไม่ลด กดกากบาท Infinity บาซาร่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับถ้าไม่ตายกดกากบาทนะครับ แล้วก็ Active Rank อันนี้อ่ะผมเลือกหมดเลย นะครับพวกนี้น่าจะใช้หมดเลย กดกากบาทหมดเลยนะครับ พอกดหน้านี้ปุ๊บแล้วเนี่ย กดปุ่ม Start นะครับเมื่อกี้ผมกดปุ่ม Start นะลืมบอก พอเลือกหน้านี้ปุ๊บกดปุ่ม Start ครับเหมือนเหมือน Code Breaker เลยครับจะกลับมาหน้าแรกนะครับ เลือกมาด้านซ้ายที่เกม Start นะครับ แล้วกดกากบาท ใส่แผ่นครับ ใส่แผ่นก่อนเลยนะครับ บางเครื่องใช้แผ่น write ไม่ได้นะครับบางเครื่องก็ใช้ได้นะครับต้องดูด้วยว่ามันอาจจะเป็นตัวชิปที่แปลงนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่ผมลองอะแผ่น write ใช้ได้นะ อ่ะปิดฝานะครับ เลือกซิดิสเลยนะครับอันอื่นไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับกดกากบาทได้เลยครับ แล้วก็เลือกสตาร์ทเกมกดกากบาท
覚悟はできてるぜ。天下統一に向けて兵力を蓄え。
เดี๋ยวผมลองเลยนะ เลือดไม่ลด ถ้าไม่ตายเต็มใช้ได้ตลอดนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นดู
独眼竜、
เห็นไหมครับ
ご機嫌いかがかな。
ไม่ลดนะครับ
竜の刀をもらいに来たのだが、問題あるまい。
นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปพลัง power นะครับ
くれるんだ。
ซึ่งมันก็เต็มทันที
そうだな。
ผมไปลองดูซิเลือดลดไหม
では彼らの死を。
ให้มันฟันเราหน่อย มันไม่ยอมฟันผมเดี๋ยว
松永、
เดี๋ยวไปหาหัวหน้ามัน
捕虜を相手に容赦なしか。
อ่าน่าจะเป็นหัวหน้า
期待しているよ、優秀な諸君。ありがたき幸せ。
มันไม่ยอมฟัน อ่าโอเคอ่านะครับลองดูสิ อ่าเลือดผมไม่ลดนะอ่าโอเคนะครับอ่าผมใช้ท่าไม่ตาย
頭の闇に光一つ。
อ่า ใช้ได้ตลอดครับไม่ลดอ่า
静かに眠れ。
แล้วผมระเบิดพลังแล้วกัน อ่า ระเบิดพลังได้ตลอดเลยครับมันจะไม่ลดเลย
頭の闇に光一つ。その怒りは本心か、それとも建前か。洞窟を抜けるなら気をつけてくれたまえ。
อ่า
驚いただろう。何、楽しみ中は結構だな。小十郎、奴にこの俺が。
อ่าโอเคโค้ดใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ
俺が奴を引きつけお前が好き。
ก็ติด
承知いたしました。この小十郎にお任せあれ。
โอเค อ่าเดี๋ยว ผมจะลองโปรแกรมสุดท้ายก็คือ Game Shark นะครับซึ่ง ผมคงไม่ลองเกมนะแต่จะลองเข้าโปรแกรมให้ดูเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าตัว ตัวเขามีเกมอะไรบ้างและซึ่งผมแผ่นเกมผมไม่ได้มีเยอะนะครับ โอเค ทำขั้นตอนเหมือนทุกทีนะครับ เข้าแล้วก็ออกนะครับ เพื่อให้มันบูตเข้าโปรแกรมครับ แต่ถ้าเราไปใส่แผ่นก่อนนะครับบางทีมันจะ เปิดเครื่องปุ๊บมันจะเข้าเกมไปเลยนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะไปบูตเข้าโปรแกรมได้เพราะงั้นแนะนำอย่าเพิ่งใส่แผ่นนะครับ โอเค Game Shark นะครับ ลองดูเพราะว่าที่ผมลองมีบางเครื่อง ของผมอะ รุ่นเจ็ดผมลองแล้วอีกตัวหนึ่งบางทีเข้าได้บางทีเข้าไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่เข้าไม่ค่อยได้อะเข้าไปแล้วก็จอแดงเลย แต่บางเครื่องก็เข้าได้อย่างเครื่องเนี้ยเดี๋ยวผมลองดูเป็นรุ่นเจ็ดเนี่ยเข้าได้ไหม แต่รุ่นเก้าอีกตัวหนึ่งของผมเข้าได้ตลอดเลย ไม่มีปัญหา แล้วถ้าเข้าไม่ได้จอมันจะแดงอ่ะอย่างเงี้ยเข้าได้ไม่มีปัญหาครับเพราะงั้น อ่ามันไม่รองรับบางเครื่องยังไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรก็ต้อง อ่าเอาไปลองกันเอาเองดูว่าไอ้ Game Shark เนี่ย มันเข้าเครื่องคุณได้ไหมแต่เอาจริงก็คือผมว่า ตัวเกมมีเอ่อตัวโค้ดเขามีน้อยครับไม่ไม่ค่อยเยอะจริงๆแล้วใช้ Code Breaker ก็รองรับได้เยอะกว่าด้วยซ้ำแต่ก็เผื่อว่าใครหาโค้ดตัว Game Shark ได้อยากจะลองก็ลองดู นะครับแต่ที่ผมดูแล้วตัวโค้ดเขามีไม่เยอะเลย ความนิยมมันน้อยครับนะ โอเคนะครับก็ตามนี้นะครับ วิธีการใช้งานตัว เมม ซี บี ก็คือเมมโกงเกม ใช้สำหรับเล่นแผ่นเกม PS2 นะครับ ผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเมมที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ โอเคครับผม